มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd พบกันเป็นประจำเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทางเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com YouTube daradaily official และสดสด True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station นะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปพูดคุยกับสองหนุ่มหล่อ เต้ดาวิชกับตี๋ธนพล นักแสดงนำจากซีรีส์ ทริอาช บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ เพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการแพทย์ แถมยังมีความแฟนตาซีอีกด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทั้งสองหนุ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แนะนำตัวแล้วก็ character ในซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับ ผมเต้ดาวิชญ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นหมอตินครับ
ครับผมตี๋ธนพลครับรับบทเป็นต้นครับ
เป็นยังไง กระแสตอบรับซีรีส์
ก็ทุกคนชื่นชอบครับแล้วก็อย่างคุณหมอที่ที่เป็นคุณหมอจริงๆอะครับพอได้เข้ามาดูซีนแต่ละซีนใน ทริอาช TheSeries อะก็มีการ feedback กลับมาแบบชื่นชอบแบบว่าดูเหมือนจริงมากเลยแล้วก็ชื่นชมในตัวนักแสดงที่เป็นคุณหมอครับ ซึ่งกระแสก็ดีมาก
ที่รบกวนเล่าเรื่องย่อนิดนึงเผื่อแบบยังไม่มีค่ะแบบแฟนๆบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้
ก็เป็น medical drama นะครับ เป็นเรื่องของคุณหมอห้องฉุกเฉินนะครับ ก็ตินเนี่ยเป็นแพทย์ แพทย์ห้องฉุกเฉินชั้นปีที่สามคือเรียนเฉพาะทางปีสุดท้ายละเป็นพี่ใหญ่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเนาะแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยก็มีเคสห้องฉุกเฉินถูกเข็นเข้ามาสองเคสหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตอนนั้นเองแล้วก็ หมอตินเขาก็พยายามยื้อชีวิตเพราะว่าเขาบาดเจ็บสาหัสเนาะก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันก็เป็นชีวิตประจำวันของเขาเนาะเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรปรากฏว่า พอเขาไปหลับ ในห้องพักหมอตื่นขึ้นมาปรากฏว่าตัวเองย้อนกลับมาหนึ่งวันก่อนที่เขาจะ
ๆเสียชีวิต
เสียชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็มีจินตะคือ คือซีรีส์มันจะเป็นความแฟนตาซีเนาะมีมีจินตะผู้ส่งสารจากพระเจ้าเนี่ยเขามาบอกว่าเฮ้ย เจ้าต้องช่วย
เด็กคนนี้
ตอนให้รอดนะถ้าไม่รอดอ่ะหลุดจะไม่หลุดจากลูปเวลานี้ตลอดไปเลย
จะต้องวนไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กคน่นี้จะรอดตาย
ใช ก็เลยเป็นที่มาเป็นเนื้อเรื่องว่าตอนตินเนี่ยต้องช่วยชีวิตตอนให้รอดแล้วก็ไปกระทบกลับมาไปกระทบกับใครในการที่ย้อนเวลากลับมาเนี่ยก็จะไปกระทบกับคนนั้นคนนี้เกิดเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยครับ
อย่างแรกเลยน้องเต้เรา ยังไม่เคยได้รับบทบาทเป็นหมอใช่ไหมคะ
ยัง ยังเลยครับลง
น่าจะเรียนแบบว่าซ้อมหนักมากเพราะว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมากอะไรอย่างงี้บวกต้องทำท่าแบบปั๊มเอ่อ ซี พี อาร์ แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ เรียกได้ว่าทิ้งทุกอย่างเลยครับช่วงนั้นนะครับทิ้งทุกอย่างเพื่อมาแบบมาส่งวิชาชีพเป็นแพทย์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เอ่อมันมันยากมากจริงๆแล้วก็เหมือนทีมงานเขาก็บอกว่าเขาต้องการนำเสนอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใกล้เคียงกับความเป็นจริงอะครับ เสนอบรรยากาศวิธีการรักษาแบบ realistic ก็คือแบบใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะว่า detail มันเยอะอะครับ ใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่แบบ ท้าทายกับกับอาชีพนักแสดงมากๆครับ
เรา มีแบบไปสถานที่จริงโรงพยาบาลไปแบบพูดคุยกับคุณหมออะไรเลยไหมคะ
ไปหลายรอบเลยครับก็คือตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือไปโรงพยาบาลแล้วก็มีหมอห้องฉุกเฉินเนี่ยมา มาสอนเบื้องต้น ทริอาจคืออะไรประโยคนี้คืออะไร ซี พี อาร์ คืออะไรการเขาเรียก primary survey เนี่ยก็คือการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนี่ย เอ บี ซี ดี คืออะไรอะไรเงี้ย ก็พอปูพื้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวิร์กช็อปกันไปดูห้องก็ได้ความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลสวนดอกก็ไปดูบรรยากาศห้องฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ยคนนี้เป็นแพทย์ อี อาร์ ปีสามคนนี้ปีหนึ่งนะคนนี้เป็นพยาบาลอะไรเงี้ย ทั้งทีมงานอะไรก็จะไปไป survey จน รู้บรรยากาศของห้องฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็อะไรพวกนี้คือมีความสำคัญมากๆอะไรเงี้ยก็ เอ่อทำให้เราเห็นภาพ
พี่ว่าบทหนูมันเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายหรอก ใช่ไหมพี่ว่าไม่
ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยเพราะว่าด้วยความที่ character ที่เราได้รับในครั้งเนี้ยค่อนข้างจะแตกต่างจากเอ่อ
จากตัวตน
ชีวิตจริงจากตัวตนของตี๋เองค่อนข้างมากครับก็เลยต้องทำการบ้านทำความรู้จัก ตัวละครตัวนี้แล้วก็ทำความรู้จัก character ใหม่ที่ที่เรารับมาครับก็มันจะเป็น character ที่ต้นเนี่ยเองจะมีความแบบหยิ่งๆแล้วก็ทุกคนรอบข้างอะ spoil เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นทำทุกอย่างมันก็จะเป็นสิ่งที่ ไม่ผิดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ใคร ไม่ต้องจำเป็นต้องสนใจใครว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นการกระทำที่เขาแบบสื่อออกมาก็จะเป็นแบบ ค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็มีความใจร้อนด้วยครับตี๋ก็ต้องไป work กันตรงนี้ว่าตัวละครเขาเป็นยังไง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ใช่ทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ก็ ทำการบ้านค่อนข้างหนักอยู่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะต้อง หยิ่งประมาณเบอร์ไหนหรือว่าจะต้องใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือว่าไม่แคร์คนเบอร์ไหนหรือว่าการที่เราจะ take action ไปหาคนอื่นหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยเราจะต้องทำได้ถึงขนาดไหนอะไรเงี้ยก็มีการปรับกับผู้กำกับแล้วก็มีการคุยทางทีมงานว่าเอออยากจะให้ต้นออกมาเป็นรูปแบบขนาดไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันมีการพัฒนาของ character ด้วยเพราะว่าต้นเนี่ยจะไม่ได้เป็น character แบบจริงๆอย่างนี้อย่างเดียวแต่ว่า อี พี หลังๆหรือว่าในช่วงหลังๆเนี่ยต้นก็มีการพัฒนาของตัวละครด้วยครับมีการเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง ด้วย
พอรู้ว่าเราสองคนนะคะต้องกลับมาเล่นซีรีส์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งทั้งเขินครับผม แล้วก็กดดันด้วยคือหลายมูดมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่ออย่างแรกเลยก็ดีใจเพราะว่า เหมือนเราสองคนทำงานด้วยกันเดินเดินทางมาด้วยกัน นานมากๆแล้วครับ แล้วก็ เอ่อจริงๆแล้วยังไม่ได้มีผลงานที่ แบบเต็มตัวทั้งคู่ที่แบบได้ร่วมงานกันจริงจังอะไรเงี้ยทั้งที่เราสองคนคือแบบ เหมือน เอ่ออยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมา
ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ว่ายังไม่ได้มีผลงานการแสดง
มาตั้งนานใช่แล้วแล้วมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ยังแบบไม่ ไม่ประกอบไม่ครบอะครับแล้วแฟนคลับเขาก็เชียร์เรา support เราแฟนคลับของบ้านพวกเราที่เขาแบบ เชียร์อยากให้มีผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันเหมือนแบบ เรา complete ตัวเราเรา complete ตัวแฟนคลับของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆครับ
อันนี้พี่ขอถามหน่อย location เรื่องนี้นี่ถ่ายถ่ายที่ไหนเอ่ย
บ้านตี๋อะบ้าน
ถ่ายที่เชียงใหม่ครับ โลทั้งหมดก็คือถ่ายที่เชียงใหม่หมดเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับจริงๆก็ เอ่อก่อนหน้านี้ทีมก็จะมีถ่ายที่กรุงเทพด้วยแต่ว่าเอาไปมาก็เรามองว่าที่เชียงใหม่ล้วนๆเลยก็ก็จะเป็น mood and tone อีกแบบหนึ่งรูปแบบใหม่
คือเขาเขามองว่าแบบ
ครับ
บรรยากาศที่กรุงเทพหรืออะไรก็อาจจะเห็นเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากจะนำเสนออยากให้
เห็นเยอะแล้วครับ
mood ทั้งทั้งเรื่องของ mood มันเป็นเป็น mood ของเชียงใหม่ซึ่ง
เชียงใหม่เลย
เออพอเราดูแล้วมันก็รู้สึกมันก็ มันได้มันได้ feel ได้ mood และที่มันแตกต่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทีมงานที่มาเดี่ยวก็เป็นอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ให้ feel ให้ feel อีกอย่าง ใช่
เพราะเห็นเห็นในเรื่องก็พูดแบบภาษาเหนือเนาะแบบแม้แต่คนไข้ที่แบบคุยกับหมอก็พูดภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ยแต่
ผู้เขียนบทประพันธ์เนี่ย คุณหมอที่ที่เขียนบทประพันธ์เนี่ยก็เป็นคนเชียงเป็นคนเชียงใหม่ด้วยนะครับ
คนเหนือ
เรื่องนี้นี่ใช้เวลาถ่ายนานไหมคะน้องตี๋น้องเต้
เดือนครึ่งครับประมาณเดือนครึ่ง
เกือบสองเดือน
เกือบสองเดือนก็ช่วงมกรากุมภาเนาะ
ใช่ คือ คือระยะเวลาอาจจะดูเหมือนน้อยแต่ว่า
ครับ
จริงๆเราถ่ายแบบเข้มข้นมากๆก็คือถ่ายแบบติดติดกันอะไรเงี้ยคือ
ถ่ายเกือบเกือบทุกวันเกือบทุกวันครับ
คือเหมือนเหมือนด้วยความที่ทีมงานต้องต้องยกกองยกกำลังคนไปอยู่นู่นเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยครับก็เลยจำเป็นต้องถ่ายแบบ
ครับ
คล้ายๆรูปแบบเหมือนภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนถ่ายติดติดกันอะไรเงี้ยก็คือ
ต่อเนื่องเลย ถ่ายทีเดียวยาวๆจบ
เอ่อ ใช่
ครับ
ซึ่งมันก็มีข้อดีมากๆสำหรับนักแสดง
ครับ
อย่างอย่างเต้ก็ทำให้เราอยู่กับเรื่องราวมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ ของตัวละครเรื่องราวของบท
อันเนี้ยพี่พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีอย่างอย่างซีนในในห้องในนี้ที่โรงพยาบาลอ่ะบางทีใช้กล้องตัวเดียวไหมคือแบบดูไหลแบบ
อืมครับบางฉากก็ใช้ตัวเดียวครับ
ใช่ใช่ครับคือคือเอ่ออันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของของพวกเราทุกคนเหมือนกันของของไม่ใช่ทุกคนของเต้ของตี๋ของอะไรเงี้ยครับคือ โห ยากมากๆเลยครับก็คือ ทำไมเหตุผลที่ต้องใช้กล้องตัวเดียวเพราะว่าเราต้องการถ่าย close up ของทั้งทั้งหมดมันเหมือนแบบ
ให้เป็นลูปเป็นการเล่าเรื่องแบบใหม่
ถ่ายเล่าเรื่องไปทางเตียงนั้นเล่าเรื่องไปทางเตียงที่ถ้ามีอีกกล้องนึงอ่ะมันอาจจะถ่ายทับกันอะไรเงี้ยเลยทำให้เป็นต้องเป็นการถ่าย long take ครับแล้วก็ เป็นอะไรที่โอ้โห เอ่อเรียกได้ว่าเป็นซีนที่ยากที่สุดในใน
ในเรื่อง
ในเรื่องในของสำหรับเต้เลยเพราะว่าต้องจำ บทมันเป็นการรักษาโรคต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วทั้งทีมงานทั้งตากล้องอะไรต้อง คิวต้องเป๊ะกันมาหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
อี พี แรกอะที่เห็นน่าจะมีแน่นอนฉากตอนที่เปิดตัวเราเพราะว่าแบบกล้องไปตลอดเลยไหลตลอดเลยเลยคิดว่าน่าน่าจะใช้กล้องตัวเดียวอันนี้
ก็คือไม่มีการตัดภาพใดๆเลยก็คือเป็นแบบ long take ยาวๆจบหนึ่งลูป
รู้สึกว่าเป็นซีนที่แบบพอถ่ายเสร็จแล้ว คืออยากตะโกนออกมามากๆเลยครับคือรู้สึกว่า เฮ้ยที่เราทำกันบ้านกันมาเป็นเดือนๆทั้งเราทั้งทีมงานทุกคนทั้งกล้องทั้งนักแสดงทุกคนนะครับ แบบเราเราเวิร์กช็อปกันตั้งแต่นู่นเลยก่อนถ่ายทำเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเราเอากลับบ้านมานั่ง ท่องนั่งแบบอุปกรณ์เอากลับมาแบบซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่กี่นาทีเนี้ยแล้วแบบ เออคือเราใส่ทุกอย่างลงไปอะไรเงี้ยด้วยด้วยพลังทั้งหมดแล้วก็ มันออกมา พอออกมาประกอบเป็นภาพแล้วโอ้โห มันหายเหนื่อยมากๆเลย
นี่ก็ผ่านมาหก อี พี แล้วเนาะ พี่ว่าแบบน่าน่าจะ
ใช่ครับ
มาครึ่งทางแล้วใช่ไหมคะน่าจะครึ่งแล้วไหม
ก็เกือบครึ่งแล้วครับเพราะว่าซีรีส์เรามี สิบสาม อี พี แล้วก็อย่างส่วนของหมอตินเนี่ยจะเล่าใน part ของ อี พี แรกๆแล้วเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอ่ะเรื่องมันถึง จุดจุด peak หรือว่าจุดที่ต้องเปลี่ยนปมหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะเป็น part ของที่ต้นจะมาเล่าในฝั่งท้ายๆเรื่องครับเดี๋ยวก็ต้องลองตามลุ้นเอาว่าแต่ละปมจะคลี่คลายยังไงใครจะแบบยังไงต้นจะรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมาตามลุ้นกันครับ
อี พี ที่ผ่านๆมามีมีสักมีมีมีซีนไหนที่เรารู้สึกแบบหูยยากมากหรือว่าแบบชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ก่อนหน้านี้พูดไปเยอะแล้วนะครับก็คือซีนห้องฉุกเฉินซีน long take ซีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ด้วยความที่ตอนนั้นเราเพิ่งออกไปได้ไม่กี่ อี พี ก็ ทีนี้พอเรา on มาถึงครึ่งทางกับครึ่งทางเนี่ยจริงๆอยากพูดถึง part part หนึ่งที่ยากเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นยังเล่าไม่ได้เพราะ spoil อาจจะด้วยด้วยอะไรเนี่ยคือมันเป็นซีนของแบบการสูญเสียครับเอ่อเป็นเป็น เป็นซีนที่สำหรับเต้นะครับเป็นซีนที่แบบเหมือนจริงๆมันคือการสูญเสียเขาไปอีกครั้งนึงเลยเพราะเราย้อน loop กลับมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบ มันมันรู้สึกว่าความรู้สึกข้างในมันมันซับซ้อนมากเลยเนาะสูญเสียเขาไปอีกครั้งแล้วเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเราย้อนกลับมาอีกอะไรเงี้ยแต่แบบทุกครั้งที่ย้อนกลับมาแบบมัน เฮ้ยเขาอาจจะลืมเรานะเราช่วยเขาไว้ไม่ได้นะมันมันเหมือนมันมีหลายอย่าง
ต้องมาเริ่มใหม่
ข้างในมากๆมันมีมันมีความรู้สึกหลายอย่างที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเออ เราแบบ รู้สึกตัวเอง เออ กว่าจะถ่ายทอดออกมาก็ ไปนั่ง อยู่กับตัวเอง อยู่ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เออดีใจที่ตัวเองถ่ายทอดออกมา ได้อะไรเงี้ยครับ
ตี๋ก็ซีนที่ชื่นชอบน่าจะอยู่ท้ายๆแต่ว่ายังยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงเนาะ
ก่อนหน้าก็ได้ที่
ใช่แต่ว่าถ้าที่ก่อนหน้า ได้ซีนเปิดตัวครับเพราะว่าต้นหล่อมากครับ
<laughs> หล่อจริงแค่หันมาก็หล่อแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่หล่อมาก ครับก็
เอาใจตัวเอง
ก็รู้สึกว่าไม่พูดอะไรแต่ก็สามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนี้มีนิสัยใจคอหยิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ยอมใครอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกก็รู้สึกได้ว่าเออเป็นซีนเปิดตัวที่ เออมันเจอกันกับหมอกับอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่าดีมากๆครับ
รู้สึกว่าเป็นตัวละครนั้น
ใช่
ถือได้ว่าเรื่องราวมันโห แบบขอยกเครดิตให้ เอ่อคนเขียนบทประพันธ์คนเขียนบทหรือว่าทีมงานที่แบบเดินเรื่องเพราะว่า
กับทีมงานที่มาเดียว
มันคือการวนลูปแค่ไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตของหมอตินมันคือการเดินไปข้างหน้าครับเพราะว่าเขาจดจำทุกอย่างได้เนาะแล้ว เขาช่วยหนึ่งช่วยสองกระทบสามอะไรเงี้ยแล้ว บางทีเคยถามคุณหมอห้องฉุกเฉินว่า ผูกพันกับคนไข้ไหมแล้วเวลาที่ คนไข้ที่เรารักษาอยู่เป็นเดือนๆแล้วเขาแบบสูญเสีย เขาเสียใจไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาเสียใจนะเขาคุณหมอเขาก็รู้สึกว่าผูกพันรู้สึกว่าเป็นญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วมันก็เจ็บปวดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ ชีวิตของหมอตินนะครับ มันก็คือการสูญเสียคนที่แบบ เราผูกพันนะเพราะว่าเราย้อนกลับมาก็จริงแต่เราจำทุกอย่างได้หมดอะไรเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เหมือนกันนะที่คนคนหนึ่งจดจำทุกอย่างได้เดินไปข้างหน้านับหนึ่งถึงร้อยกับอีกคนหนึ่งอะ นับทุกวันของเขาคือการนับหนึ่งใหม่เขาจำอะไรเราไม่ได้เลย
ถ้าในชีวิตจริงเราเจอคนแบบทักเหมือนในซีรีส์อย่างเงี้ยเรามีความเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถามเนี่ย
อืม หมายถึงว่า เจอกันครั้งแรกเลยใช่ไหมครับไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเจอกันครั้งแรกแล้วก็เป็นแบบที่หมอตินก็อาจจะไม่ได้เหมือนต้นตรงที่ว่าต้นก็ยังคุยเขาว่าเออแล้วไงครับเป็นอะไรครับอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเราก็คงเดินหนีไปเลย <laughs> เออเดินหนีไปเลยกลัวอะไรเงี้ยแบบว่ากลัวมากกว่าว่าเอ้ยแก แกจะมาทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออก็คงจะไม่ได้พูดกัน เจอปุ๊บน้องไม่จะตายนะ <laughs> แล้วก็ เดินหนีดีกว่ากลัว
เต้ก็คง ก็คงเดินหนีนะครับก็คงเดินหนีก็คงรู้สึกว่า
ใช่พรุ่งนี้เจ้าจะตาย
เออรู้สึกว่าเขาบ้ารู้สึกว่าเขาเพี้ยนหรือเปล่าแต่ก็จะกลัวก็จะรู้สึก เฮ้ยหรือว่าเขามีของแล้วเขาเห็นอะไรวะอะไรเงี้ยก็จะระวังตัว เออ ประมาณนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าในชีวิตจริงเราแบบอยู่ดีต้องมาเจอเหตุการณ์แบบวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าสามารถกินอาหารได้อย่างเดียวจะกินเมนูอะไร
กินอาหารได้อย่างเดียว มันห้ามเปลี่ยน
ดาวเจียวไข่ไข่เจียวดาว
เออ
โอ้ในเรื่องหมอตินกินแต่ไข่เจียวไข่เจียว
กินอะไรอ่ะกินกินหมูกระเทียมแล้วกัน
เป็นเมนูที่กินแล้วไม่ไม่เบื่อใช่ไหม
น่าจะเป็นเมนูที่กินได้นานที่สุด เพราะว่าตี๋เป็นคนที่ชอบอาหารรสจัดครับแต่ให้กินจืดๆตลอดก็คงทนไม่ไหวแต่ว่าถ้าหมูกระเทียมมันมีรสชาติหน่อยนะน่าจะกินได้
อืม เออ
ได้นานกว่านี้
นี่กินสปาเกตตี้ด้วยครับ
เออ
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสปาเกตตี้อะไรคะ
เปลี่ยนแล้ว
เป็นสปาเกตตี้อะไรถ้าปกติเราเป็นคนกินสายเส้นอย่างนี้
กินอะไรเลย
ชอบแบบผัดเบคอนอะไรเงี้ยครับแห้งๆอ่ะ
เบคอนพริกเหรอเบคอนเฉยๆ
อะไรอย่างนั้นนะเบมันเออ
เออ
พูดแล้วหิวเลย
ได้
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่ล่ะที่เราแบบสมมติว่าต้องติดอยู่ในวนลูปแล้วต้องอยู่ที่นี่ที่นี่ตลอดอะไรเงี้ยสถานที่ไหนที่คิดว่าแบบอยู่ที่นี่แล้วฉันแบบโอเค happy มากอะไรอย่างงี้
ฉันวนอยู่ตรงนี้ได้นานๆใช่ไหม
อืม
เออ
ขออยู่ในป่าครับ ขออยู่ในแบบ
อ๋ออยู่กับธรรมชาติ
ตื่นมาแล้วเห็นวิวภูเขาอย่างเงี้ยโอเคเลยอะ
ตีเหรออยู่ในห้องนอนแล้วกันเพราะห้องนอนเราครบทุกอย่าง นอนได้นั่งเล่นได้แกดเจิตเพียบทุกอย่างแบบมันอำนวยความสะดวกแบบว่าทุกอย่าง
อยู่ได้อะ
อยู่ได้
อยู่ได้
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเราย้อนเวลากลับไปได้อย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากกลับไปแก้ไขไหม
อยากกลับไป เรียนสายวิทย์ครับ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆตัวเองเนี่ย
ทำไม
รู้สึกว่าเออก็ชอบอยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เหมือนกลัวว่าจะเรียนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วรู้สึกว่าเออทำไมตอนนั้นไม่ลองเรียนดูอะไรอย่างเงี้ย เออทั้งที่เราก็พอเรียนได้นะ เรารู้สึกว่าเออแบบพอพอเลือกตอนนั้นพอเลือกศิลป์แล้วมันเลือกวิทย์ไม่ได้ครับ ก็ เออถ้าให้ย้อนกลับไปอะผมอาจจะไปเลือกวิทย์
ก็คุณตีเมื่อก่อนก็มีครับอยากย้อนอยากแก้ไขอะไรเงี้ยแต่ว่า พอโตมาจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า ไม่อยากแก้ไขอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้ความรู้จนถึงทุกวันเนี้ยที่เราเติบโตได้ที่เราแบบเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อะไรเงี้ยมันเกิดจากอุปสรรคเหล่านั้น ที่ที่เราผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยทั้งดีและไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีถ้าเราเราเจอแต่สิ่งดีๆมาหมดเลยอะ เราก็อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำแต่ว่าในเมื่อเราเจออุปสรรคแล้วก็ปนกับสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็สอนให้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ได้ดีขึ้นเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็แล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถแก้ไข สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อย่างดี
พูดดีไม่มีเหตุผลมาก <laughs> หล่อเลยหล่อเลยอ่ะสุดท้ายแล้วพี่ว่าแบบฝากผลงานกันเลยดีกว่านะคะเพราะแบบเรื่องนี้พี่มั่นใจว่ามันพลาดไม่ได้จริง
จริ ง
production ดีบทดีแล้วแบบดูเรื่องนี้มันได้ความรู้เรื่องแพทย์นะสำหรับพี่แบบเออแบบดีมากพี่ชมเลยบทดีแล้วเราก็แสดงดีทุกคนน้องต้นน้ำก็ดีน้องต้นน้ำแล้วก็ ที่คู่กับน้องต้นน้ำก็ใช่น้องคนก็ดีพี่รู้สึกว่าดีดีมากบท
หมอโอ๊ค หมอโอ๊ค เป็นหมอจริงๆนะ
ดูได้เพลินๆ ใช่แล้วก็
เป็นคุณหมอ
อืมแล้วพี่ก็รู้เลยเลยรู้สึกว่าพี่พี่มาเดี่ยวอ่ะเป็นคนที่สร้างมาตรฐานซีรีส์วายที่เป็นแบบแพทย์เกี่ยวกับหมอดีมากสองเรื่องทั้งพฤติการที่ตายทั้งแบบเรื่องที่เราสองคนเล่นอะไรเงี้ยดีมากดีทุกอย่างพี่ชมเลยอันนี้พูดจากใจเลยดีมาก
ขอบคุณครับ
เนื่องจากคนที่ทำงานกับพี่มาก็ชื่นชมมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่โหได้ไปสัมผัสฝีมือของพี่มาก็เออแบบแอบชื่นชมมากๆเลยรู้สึกว่า
ได้มาร่วม ครับ
พี่มาเขาจีเนียสครับเขาอยากให้ทุกคนติดตาม มาดูกันว่าเส้นเรื่องครับคืออย่างครึ่งแรกของเราเนี่ยเราพาไปดูบรรยากาศห้องฉุกเฉินที่เรียวมากๆเราไปพาไปดูการรักษาไปดูเรื่องของเฮ้ยการย้อนเวลาแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยอยากจะพาทุกคนไปดูว่า
ความสัมพันธ์เนาะ
ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ผูกกันไปผูกกันมากลับไปแก้แล้วพังแก้แล้วยิ่งแย่กว่าเดิมเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะลงเอยยังไงการช่วยชีวิตที่ ยังก็ตายอยู่ดีเนี่ยแล้วก็พาคนอื่นไป แบบ เจอปัญหาด้วยเนี่ยบทสรุปของทุกเส้นเรื่องเนี่ยมันจะไปจบลงยังไงนะครับ
ที่คลี่คลายจะอย่างไรก็รอติดตาม
จะคลี่คลายหรือจะผิดหวังหรือจะอะไรคือรับรองว่าเข้มข้นแน่ๆครับ
ครับหรือว่าสำหรับเด็กๆก็คนไหนที่กำลังคิดว่าอยากจะเป็นหมอหรือว่าเอ้ย เราอยากจะสอบแพทย์หรืออะไรเนี่ยลองมาดูซีรีส์เรื่องนี้ก่อน ก็จะได้เห็นว่าการทำงานของหมอจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศที่เราจะต้องเจอภาวะความกดดันวิธี การที่เราจะต้องรักษาคนหรือว่าการที่เรารักษาคนได้แล้วความภูมิใจเหล่านั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้รับรองว่า คนที่อยากจะเรียนหมอก็ตัดสินใจได้ไม่ยากครับผม
ติดตามได้วันไหนอะไรยังไงเอ่ย
ก็ติดตามพวกเรานะครับใน เอ เอส Play Original เรื่อง ทริอาช นะครับที่ผลิตโดย ที วี Thunder นะครับทุกวันจันทร์เวลา ห้าทุ่มนะครับทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play นะครับ Channel YouTube ของทาง เอ เอส Play นะครับจะมีซับไตเติลให้ด้วยทางแฟนต่างชาติสามารถมาดูได้นะครับแล้วก็ช่องสามกดสามสิบสามครับ
ค่ะโอเคสุดท้ายแล้วขอบคุณน้องสองคนมากเลยนะที่แบบสละเวลาแบบมาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้
ซีรีส์ ทริอาช ถือว่าเป็นซีรีส์น้ำดีที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะนอกจากจะสนุกและน่าติดตามทุกตอนแล้ว ยังจะได้ความรู้เกี่ยวกับศัพท์ทางการแพทย์และชีวิตของแพทย์ในโรงพยาบาลอีกด้วย ติดตามชมซีรีส์ได้ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทาง เอ เอส Play และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง สาม ค่ะแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเรามีสิ่งดีๆที่อยากจะมานำเสนอและบอกต่อ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมคอลลาเจนพลัสตัวนี้เลยค่ะ สำหรับบูมคอลลาเจนพลัสบอกเลยว่าเป็นมากกว่าคอลลาเจนทั่วไป เพราะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลทั้งสุขภาพผิว ผม เล็บ และสุขภาพร่างกายอย่างครบวงจร ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดที่มีมากถึง สามสิบหก ชนิด ที่สำคัญนำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา ผงพีช ใยอาหารจากแอปเปิล สารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ แถมรสชาติผลไม้นะคะ อร่อย ทานง่ายมากๆค่ะ สำหรับราคาบอกเลยว่าใครๆก็สามารถจับต้องได้ หนึ่ง กล่องนะคะ ปกติราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ช้าอดหมดนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมของรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd ได้ใหม่ครั้งหน้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official และ True ไอ ดี ช่อง ไอ ดี Station ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ